บ๊ายบาย
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามช่องสไตล์ภูธรนะครับผม
บาย
เช่นเคยครับก่อนทำงานครับก็จะมาส่องพระกับเพื่อนๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็รออาจารย์วิทย์อยู่นะครับอาจารย์วิทย์ยังเดินทางมาไม่ถึงครับ เพราะว่าอาจารย์วิทย์มีพระหลวงพ่อหลวงปู่พัดนะครับมาให้ชมนะครับผม ส่วนจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ติดตาม รับชมพร้อมกันเลยนะครับ อาจารย์ มาช้าเลยครับ
จองไว้แล้ว เราไปก่อนงานก่อน ก่อนเดือนหน้า
วันนี้มาช้า โอ้ นี่ครับรออาจารย์วิทย์นะเอาพระหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับหลวงพ่อ อาจารย์ดิ่งไปไหนอะ
ที่เดิมที่เดิมติดสาวติดสาว
ที่เดิมอ่ะ ติดสาว
ก็แก๊กๆด้วย เฮ็ดของก็แก๊กๆ
นี่ครับ ตอนนี้ก็ ตอนเช้าครับ ตอนเช้าก่อนเริ่มงานครับ
อุ้มแล้วเนาะ พอหลายๆเนาะหลายคนเนาะคนละเท่าไหร่ผมว่า
รุ่นไหนอาจารย์เนี่ย
ตัวนี้รุ่นเพชรพันล้าน
ฮะ
เพชรพันล้าน
เราก็ไม่ให้เปิดรอบงานให้ไปเปิดเดือนหน้า
เพชรพันล้านครับ
เพชรพันล้าน
หัวดี หัวดีขึ้น
โอเค ข้างล่างบ่
งาน
สองเนื้อ
นี่เด้ ถ้ามาเห็นอยู่ข้างล่างบ่ถือแกแล้วเราก็พากลับมาเลย
เท่าไหร่เนี่ยองค์เท่าไหร่เนี่ย
ร้อยต้นต้น
ไม่ต้อง
ไปต้นๆใช่ไหม
ไม่แกเห็นว่าไม่ต้องทำทำอย่างนี้ไม่ต้องทำ
รุ่นเพชรพันล้านนี่จองพระตั้งนานอย่างจองตั้งนานอย่าง
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ได้จองตัวนี้กฐิน
แกโรงงานแต่เราบ่ถือแก
กฐิน
นี่ได้หน่อย
วัดอะไรวะ
กลับบ่ได้
วัดบ้านห้วยน้ำโจรเหรอ ที่พิจิตร
เออก็เลยบ่พากันเฮ็ด
อ๋อนี่ออกพิจิตรอ่ะ
แม้ก็คือของหลวงพ่อพัดเนี่ยแต่ว่าเขาไอ้เหมือนว่าทำกฐินวัดห้วยน้ำโจรอะไรเงี้ย
อ๋อ นี่ออกจากวัดเอาจากวัดไหมหรือว่าเอาที่คนสร้าง
เหมือนหลวงพ่อองค์หนึ่งเขาจะไป อ่า ทำ
นะ
ทำอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็จำไม่ได้ละ
เหรอ
แล้วเขาก็เลยทำเหรียญออกมา
อ๋อ นี่ ดู นี่ทองแดงกับทองเหลืองใช่ป่ะ
ครับผม
สวัสดีครับมา สวัสดีครับกันก่อนเร็ว
พระพุทธรูป เป็นพระพุทธ
มาเร็วเร็ว
ปฏิมากร
สวัสดีครับพ่อก่อนแล้วพ่อจะ
สามองค์ครับเรียงกันครับ
ส่งแล้วเดือนละ10เดือนละ10
เพชร เพชรพันล้าน
มาเร็วเร็ว
เนี่ยเพชรพันล้าน
มือสวัสดีครับกันก่อนเร็ว
ออกไหมเนี่ย
คุยกับพ่อที่จะเอาอะไรพ่อจะ
ออกไหมหรือว่าเก็บ
จะเอาอะไร
โอ้ยเก็บ
เก็บใช่ไหม
คุยกับพ่อที่อยากได้อะไรบ้าง พ่ออยากได้อะไรไหม อยากได้อะไรไหม ว้าว สวัสดีครับด้วย
นี่ก็
สวัสดีครับทุกคนด้วยสวัสดีครับทุกคนด้วย
ของจานวิทย์นะครับนี่ก็ของจานวิทย์เหมือนกัน วิทย์ชอบ
สวัสดีครับทุกคนด้วย
มีสาม
สวัสดีครับนายเอกด้วย
สามเนื้อ
สามเนื้ออันนี้เป็นรุ่น
สวัสดีครับด้วย
ตัวนี้เป็น
เป็นผู้ชายนะลูก
สมเด็จหล่อโบราณ
สมเด็จหล่อโบราณ
รุ่นสมปรารถนา
แค่นี้นะครับ
อ๋อ แต่ไม่อยู่นี่นะ ดี เสียงเข่า เนี่ย อันนี้เป็นเหรียญหล่อนะ นี่ก็เอาจองมาชุดหนึ่งเลยวะ
ไอ้เขาให้ลุ้นเนื้อ จองแบบลุ้นเนื้อ
แบบไหนยังไม่เข้าใจเหรอ
แบบลุ้นเนื้อก็คือแบบว่า มีเขาจะมีหลาย ก็คือสมมติว่ามี ประมาณ30กว่าเนื้อนั่นแหละ
อ่า
เนื้อทองเหลืองเนื้อทองแดงเนื้อดีบุกเนื้ออะไรเนื้อ อะไรหลายเนื้อ
เอาคือพี่ไม่เคยเช่าผ้าใหม่นะ แต่ก่อนเคยเช่าสมัยทุกวันเนี้ยที่เป็นยุค 4G เนี่ย
ครับ
แล้วก็ เวลาจองพระจะจองทางออนไลน์ใช่ไหม
ครับผม
แล้วลุ้นเนื้อเนี่ย
ลุ้นเนื้อ
ยังไง
นั่นหมายความว่า
อธิบาย
เขาจะมีหลายเนื้อให้เราลุ้นไงก็คือเราไม่ได้เจาะจงว่าอุ้ยเจ้าทองแดงนะเจ้าอะไรนะ ก็คือ
อ๋อแต่ราคาเท่ากัน
เท่ากันใช่ครับ
อ๋อ
อ่า
สมมติว่าราคา200แต่ว่าไปลุ้นเอา
ครับผม ถ้าเราดีๆหน่อยเราก็ได้เนื้อดีๆเนื้อที่อะไรเงี้ย
อ๋อ นี่ออกเป็นรุ่นอะไรนะรุ่น
รุ่นสมปรารถนา
สมปรารถนา
ครับผม
หล่อโบราณนี่เป็น จานอักขระ
ครับผม
83นี่คืออายุหลวงพ่อใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่ใช่ไหมเป็นหรือว่าเป็น run number code
run number หลวงพ่ออายุ90
อ๋อ เออใช่ใช่ลืมไป นี่ก็คือ42
ครับ run number แล้วก็ตอกโค้ดนี่
ต่อโค้ด
แต่ว่าแซมแต่ละคนมันได้หลายกว่านั้น
ตัวนี้รุ่นไอเนื้อขัดลงหินมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่า
ตกลงมาเรื่อยๆ
สามองค์เท่าไหร่ จองนานไหม
จอนนานไหมจอนตั้งแต่ ไอ้ที่หยุดไปตอน นานแล้วประมาณ3-4 เดือนอ่ะ
อ๋อ โอ้นี่หล่อ แบบไม่ได้ลอกผิวเลย มาอย่างนี้เลย แต่ละเนื้อเลยเม ข้างหลังไม่เหมือนกันเลยเนาะ
ไม่เหมือนครับผม
นี่หล่อโบราณ238ซื้อหวยยัง
ยัง
<laughs> ยังใช่ไหม สามองค์จองมาเท่าไหร่นี่
เพราะตอนที่จองก็จององค์ละ200
อ๋อ องค์ละ200ทำไมชอบหลวงพ่อพัดศรัทธานะ
ก็ยังไม่มีอ่ะ <laughs> ยังไม่มี
อ๋อยังไม่มีใช่ไหม อ๋อคือ ถ้ารุ่นไหนที่เราแบบ ที่มีเป็นกระแสอะถ้าไม่มีก็คือเราต้องไปเช่าประมาณนี้ใช่ไหม
นะฮะ ก็มีไว้อย่างละองค์สององค์
นี่อ๋อครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะ2 โมงเช้าแล้วนะผมก็ใกล้จะเริ่มทำงานแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมกับจารย์วิทย์ก็ขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามช่องสไตล์คุณภูธรด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ